เฉลยข้อสอบเนติบัณฑิตสมัยที่ หกสิบเจ็ด ข้อ สี่ ข้อนี้เป็นเรื่องนายบรรจงให้นายยอดเช่าซื้อรถยนต์ แต่นายยอดผู้เช่าซื้อผิดสัญญา ผิดสัญญาเป็นจำนวนสองงวด ธงคำตอบ นายยอดผู้เช่าซื้อผิดนัดไม่ชำระค่าเช่างวดที่ยี่สิบห้าและงวดที่ยี่สิบหก สองคราวติดต่อกัน นายบรรจงผู้ให้เช่าผู้ให้เช่าซื้อ มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา ได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าเจ็ดสี่ วรรคหนึ่ง มาตรา ห้าเจ็ดสี่ วรรคหนึ่งนี้เป็นเรื่องการ กรณีผิดนัดไม่ใช้เงินหรือผิดสัญญาของผู้ซื้อ อันนี้เช่าซื้อนะ ในกรณีผิดนัดไม่ใช้เงินสองคราวติดกัน เจ้าของทรัพย์สินจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ ทั้งการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อไม่มีกฎหมายบังคับว่าต้องมีรูปแบบอย่างไร จึงบอกเลิกสัญญาด้วยวาจาได้ การบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อของนายบรรจงจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว สัญญาเช่าซื้อประกอบด้วยคำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินด้วย เมื่อนายบรรจงบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อแล้ว คำมั่นจะขายทรัพย์สินคือรถยนต์ที่ให้ไว้จึงสิ้นไปด้วย นายบรรจงจะเรียกค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระในงวดที่ ยี่สิบห้า และงวดที่ ยี่สิบหก ซึ่งรวมราคาซื้อรถยนต์ตามคำมั่นจะขายอยู่ด้วยเต็มจำนวนไม่ได้ คงมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนเพื่อการยอมให้ใช้ทรัพย์อันได้แก่ค่าใช้ประโยชน์ตลอดเวลาที่นายยอดครอบครองรถอยู่เท่านั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามเก้าหนึ่ง วรรคสาม ประเด็นต่อมานายยอดใช้รถยนต์โดยขับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตลอดเวลา จึงเป็นการใช้รถตามปกติ ตามมาตรา ห้าห้าสอง และถือเป็นการใช้รถยนต์ที่เช่าซื้อโดยชอบ นายยอดไม่ต้องรับผิดในความบุบสลายอันเกิดแต่การใช้ทรัพย์ที่เช่าซื้อ ที่เช่าซื้อโดยชอบ ตามมาตรา ห้าหกสอง วรรคสอง นายบรรจงไม่อาจเรียกร้องค่าซ่อมแซมรถยนต์ที่มีรอยบุบขึ้นสนิมจากนายยอดได้